แต่ว่าตอนนี้ในหลาย ๆ พื้นที่ก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่เลยนะคะแล้วก็นำไปสู่ความตึงเครียดในบางจุดของวันนี้ด้วยนะคะ
ครับ
อย่างเช่นตรงชาวตรงเขตพหลโยธินแยกคปอนะคะประชาชนตรงจุดนั้นเนี่ยไม่พอใจวันนี้มีการรื้อบิ๊กแบ็กทั้งสองฝั่งของถนนด้วยค่ะ
ครับ
ไปติดตามกับคุณวารุณีซื่อสัตย์สกุลชัยนะคะ สวัสดีค่ะคุณวารุณีคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณวราพรคุณธีระนะคะชาวบ้านย่านพหลโยธินสุดทนแล้วนะคะกับการแก้ปัญหานะคะจนวันนี้นั้นก็แสดงความไม่พอใจนะคะด้วยการที่จะ ยื่นด้วยการมีการรื้อบิ๊กแบ็กเกิดขึ้นนะคะขณะเดียวกันนั้นก็เตรียมที่จะฟ้องศาลปกครองนะคะในฐานะที่นายกรัฐมนตรีแล้วก็ผู้ว่ากทมนั้นละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะคะขณะเดียวกันก็มีการกระทบกระทั่งเกิดขึ้นด้วยค่ะเราลองไปดูบรรยากาศความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกันค่ะ และนี่ก็คือภาพนะคะขณะที่ชาวบ้านย่านพหลโยธินแยกคปอ.กว่า สี่ร้อย คนที่มาจากหมู่บ้านแอนเน็กการ์เด้นโฮมนะคะชุมชนจามอนและประชาชนในบริเวณกม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด ได้รวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลและกทมรื้อบิ๊กแบ็กบริเวณนี้นะคะตามที่ได้ตกลงกันไว้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งปรากฏว่าภายหลังเจ้าหน้าที่นั้นได้มีการนำกระสอบทรายมาทำเป็นฝายน้ำล้นทำให้ชาวบ้านไม่พอใจในจุดนี้นะคะเลยได้มีการรวมตัวกันขณะที่พลตำรวจตรีดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่าสามร้อยนายนะคะคอยควบคุม สามกองร้อยค่ะคอยควบคุมความสงบในพื้นที่พร้อมกับประสานไปยังนายสมภพระงับทุกข์รองปลัดกทมเพื่อให้มาเจรจากับประชาชนในพื้นที่ทำให้ชาวบ้านก็เกิดความไม่พอใจอีกเช่นกันนะคะเพราะถือว่าเป็นการซื้อเวลามากกว่าจึงได้ร่วมกันเข้ารื้อบิ๊กแบ็กเพิ่มอีกสองเมตรนะคะจากเดิมห้าเมตรรวมเป็นทั้งหมดเจ็ดเมตรนะคะแล้วก็ต่อว่าการทำงานของรัฐบาลและกทมด้วยความไม่พอใจลองไปฟังเสียงบางช่วงดูค่ะ
การให้น้ำลงอะค่ะสถานแรกเราคืออยากให้น้ำลดลงให้เราอะสามารถไปทำงานได้ใช้ชีวิตที่ปกติได้เสมอ
หลังสถานการณ์เริ่มตึงเครียดมากขึ้นนะคะเจ้าหน้าที่ทางสปภ.ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากกทมมาประสานและทำความเข้าใจกับประชาชนแต่ก็ไม่สามารถเจรจากันได้ค่ะเพราะประชาชนเห็นว่าเป็นข้อแก้ตัวของเจ้าหน้าที่หลังจากนั้นจึงได้ทำการรื้อบิ๊กแบ็กเพิ่มอีกตลอดแนวนะคะทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกบริเวณถนนพหลโยธินทำให้เกิดเหตุปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนื่องจากกลุ่มผู้ชุมนุมบางคนถือมีดจอบเสียมนะคะเพื่อทำการตัดถุงบิ๊กแบ็กซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้าควบคุมสถานการณ์และยึดของกลางมาได้จำนวนหนึ่งค่ะ ด้านพลตำรวจตรีดำรงศักดิ์ยอมรับนะคะว่าลำบากใจในการปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นไม่ฟังเหตุผลของเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่กทมซึ่งเข้าใจได้ว่าคงเกินความอดทนของชาวบ้านนะคะโดยทางตำรวจได้ยึดหลักนโยบายของผบตรในการควบคุมประชาชนโดยไม่ใช้ความรุนแรงและให้เน้นการเจรจาเพื่อไม่ทำให้เหตุการณ์บานปลายไปมากกว่านี้ อย่างไรก็ตามรองปลัดกทมได้เดินทางเข้ามาดูบริเวณแยกคปอโดยบอกเพียงว่าไม่สามารถห้ามปรามกลุ่มผู้ชุมนุมได้คงต้องปล่อยให้เหตุการณ์เป็นเช่นนี้จากนั้นก็เดินทางกลับไปศาลาว่าการกทม ขณะที่ชาวบ้านตำบลคูคตและก็ตำบลลำสามแก้วอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีจำนวนหนึ่งนะคะที่มีบ้านอยู่บนถนนพหลโยธินริมคลองหนึ่งและคลองรังสิตประยูรศักดิ์ก็ไปรวมตัวกันที่บนทางด่วนโทเวค่ะบริเวณห้างเซียรังสิตเพื่อปิดถนนบนทางด่วนขาเข้ากรุงเทพนะคะทำให้การจราจรนั้นติดขัดและก็เกิดการกระทบกระทั่งกับคนที่ใช้บนทางด่วนนะคะโดยผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย หลังจากนั้นพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผบตรในฐานะโฆษกสปภนะคะแล้วก็ดรอานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยาได้มาเจรจากับชาวบ้านค่ะโดยไม่มีแกนนำนะคะก็ทำให้ช่วงแรกคุยกันค่อนข้างลำบากแต่สุดท้ายก็ได้ข้อยุตินะคะว่าทางสปภนั้นจะหารือกับจังหวัดปทุมธานีและกทมให้น้ำลดลงอีกสามสิบเมตรนะคะสามสิบเซนติเมตรนะคะภายในสิ้นเดือนนี้โดยชาวบ้านพอใจและจะติดตามหากในวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้น้ำไม่ลดลงก็จะมารวมตัวกันอีกครั้งที่ทางด่วนโทเวค่ะโดยพลตำรวจเอกพงศพัฒน์บอกนะคะว่ามีหลายจุดที่ชาวบ้านนั้นเดือดร้อนที่ผ่านมาชาวบ้านอาจไม่ได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะเพราะว่าพื้นที่บางแห่งนั้นอยู่ห่างไกลไม่ได้รับความดูแลอย่างทั่วถึงทั้งเรื่องของถุงยังชีพอาหารและน้ำดื่มทำให้ประชาชนนั้นเกิดความเครียดอย่างมากค่ะ ไปดูกันที่ชาวบ้านอีกฝากฝั่งหนึ่งบ้างนะคะฝั่งตำบลหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีและชาวดอนเมืองของกทมร่วมกันหารือกับชาวบ้านฝั่งตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีบวกกับชาวบ้านตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะโดยมีนายประภัสจงสงวนผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมร่วมรับฟังเพื่อหาทางออกในการระบายน้ำผ่านคลองบ้านใหม่ซึ่งที่ผ่านมาไม่สามารถตกลงกันได้นะคะโดยนายประภัสนั้นได้แนะนำให้ทั้งสองฝ่ายดำเนินการดังนี้ค่ะคือการขุดลอกผักตบชวาในคลองบ้านใหม่ส่วนที่จะออกไปทางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะสองก็คือการสร้างคันดินทั้งสองข้างเพื่อป้องกันตลิ่งโดยเฉพาะพื้นที่ต่ำนะคะและสามก็คือการสูบน้ำออกที่ปลายคลองเพื่อทดสอบระดับน้ำและการระบายน้ำในคลองนะคะสี่คือการทยอยเอากระสอบทรายออกทีละเล็กน้อยพร้อมกับเพิ่มอัตราการสูบน้ำโดยควบคุมไม่ให้น้ำล้นตลิ่งสุดท้ายข้อห้าค่ะคือให้มีคณะกรรมการนะคะหรือคณะทำงานควบคุมระดับน้ำร่วมกัน อย่างไรก็ตามหลังใช้เวลาในการเจรจาเกือบสองชั่วโมงในที่สุดชาวบ้านตำบลบ้านใหม่จังหวัดปทุมธานีก็ไม่ยินยอมในการรับข้อเสนอดังกล่าวนะคะเพราะห่วงว่าน้ำจะเข้าท่วมพื้นที่ตำบลบ้านใหม่ดังนั้นจุดนี้จะถือเป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะคะที่อาจจะเกิดความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านในสองพื้นที่ในอนาคตได้นะคะเพราะว่ายังหาทางออกร่วมกันไม่ได้ค่ะ เราไปดูบรรยากาศสดที่เกิดขึ้นในเวลานี้กันนะคะซึ่งขณะนี้จะเห็นได้ว่าบริเวณถนนเนี่ยนะคะเป็นถนนงามวงวานที่เชื่อมต่อไปยังจากจากในส่วนของแยกวิภาวดีนะคะรังสิตเชื่อมต่อไปยังแยกเกษตรจะเห็นว่ามวลน้ำเนี่ยขังอยู่ก็ อาจจะสูงพอสมควรนะคะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรแต่ว่ารถเล็กนั้นยังสามารถที่จะสัญจรไปมาได้ แล้วก็จะเห็นได้ว่าเริ่มมีผู้คนนั้นมาใช้เส้นทางนี้มากขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งจากจุดนี้นั้นสามารถตรงไปจนถึงบริเวณวงเวียนหลักสี่นะคะ แล้วก็เรื่อยไปจนถึงบริเวณก่อนถึงสะพานใหม่นั่นก็คือโลตัสบางเขนนะคะที่ยังคงเดินทางไปทางโลตัสของหลักสี่ค่ะ ซึ่งจุดนี้ก็ยังเดินทางไปได้อยู่ ขณะเดียวกันนะคะยังคงต้องจับตาดูเรื่องของบิ๊กแบ็กนะคะไม่ว่าจะเป็นแยกคปอที่เกิดขึ้นเพราะว่ามวลน้ำหากมีการลื้อแล้วผลกระทบก็คือแน่นอนว่าชาวสายไหมนะคะแล้วก็ส่วนต่างๆที่อยู่บริเวณโดยรอบก็จะได้รับผลกระทบ ขณะเดียวกันอีกจุดหนึ่งที่คลองบ้านใหม่ตอนนี้แม้ว่าจะไม่ได้มีการรื้อบิ๊กแบ็กหรือว่ามีการผ่อนปลนเรื่องของบิ๊กแบ็กผลกระทบก็คือเมืองเอกนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสองจุดในส่วนของตอนเหนือของกรุงเทพมหานครนะคะที่ยังเป็นความขัดแย้งของชาวบ้านและเราก็ยังคงต้องติดตามประเด็นนี้ต่อเนื่องค่ะคุณธีระคุณวราพรค่ะ
ครับคุณวารุณีครับ
ขอบคุณค่ะคุณวรุณีค่ะ